ส่วนนางสโหน่น้อยไปตลาดกับข้า
จะไปตลาดได้ยังไง นางสโหนน้อยหน้าตาอัปลักษณ์อย่างเงี้ย
นางสโหน่นั้นปิดหน้าปิดตาแบบนี้ไม่มีใครเห็นหรอก นางองค์หญิง วันนี้ข้าจะทำให้แกได้รู้ว่าคนที่ชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันมันเป็นยังไง
หากวันนี้เราหาสโหน่น้อยไม่พบ เราจะต้องกลับไปที่นครโรมพิสัยอีกสักครั้ง
ดูนี่ให้ข้าหน่อย ข้าอ่านไม่ออกอ่านให้ข้าฟังหน่อยว่านายแม่จะให้ซื้ออะไร
อ๋อ เกลือ นายแม่บอกว่าอยากได้เกลือจ้ะ
งั้นแกไปหยิบเกลือที่ร้านนั้นให้ข้าหน่อย
ได้จ้ะ
เสียงเออาอะไรกัน
ชายวิจิตรจินดา แย่แล้วกุลา จะให้กุลาเจอองค์ชายไม่ได้
กลับเรือนได้แล้ว ออกไปออกไปให้พ้นนะนางหน้าพวกแกอยากให้ชาวบ้านรู้เหรอว่านางอัปลักษณ์มันอยู่ที่เรือนของท่านนายท่า
หยุดนะทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ เราบอกให้หยุดไง ทำไมพวกเจ้าต้องรังแกหญิงที่น่าสงสารผู้นี้ด้วย
เราขอร้อง อย่าทำอะไรเราเลยนะจ๊ะ
อย่าข่มเหงรังแกคนที่ไม่มีทางสู้เลย
ไปลูกกลับบ้าน
เสด็จพี่
สโหน่น้อย เดี๋ยวก่อนสโหน่น้อย เดี๋ยวก่อนสโหน่น้อย ทำไมต้องหนีพี่ด้วย
ไม่ เราไม่ใช่สโหน่น้อย ปล่อยเราเถอะนะ เราว่าท่านจำผิดคนแล้ว
แต่
ต้องให้เราพูดอีกกี่ครั้ง หรือหญิงที่ชื่อสโหน่น้อย จะหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนเรา
ฝ่าบาทวิจิตรจินดาพระเจ้าค่ะ อ้าว นางอัปรักษ์ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรือไง นั่งลงสิ นางผู้นี้เป็นคนงานที่เรือนของกระหม่อม อยู่กับผัวของนางมาหลายปีดีดักแล้วพระเจ้าค่ะ เองก็รีบกลับเรือนซะเถอะ ป่านนี้ผัวของเองคงจะห่วงเองกับลูกในท้องแย่แล้ว
ลูกในท้องงั้นเหรอ
เสด็จพี่ ทำไม